สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องพระเครื่องไทยครับ วันนี้เรานำพระผงเจ้าสัวหลวงพ่อคูณรุ่นเหลือกินเหลือใช้ครับ เสา5คูณทวี วัดบ้านไร่นะฮะ จังหวัดนครราชสีมาปี2536ครับ มาให้รับชมกัน อันนี้เป็นรุ่นฝังตะกรุดนะครับ นะฮะ สวยงามนะครับ มวลสารต่างๆแล้วก็ นี่เหรียญเจ้าสัวนะฮะ แล้วก็เนี้ยมีตะกรุดฝังมา หลวงพ่อคูณนะครับ แล้วก็เขียนว่าหลวงพ่อคูณนะ ด้านหลังก็จะมียันนะครับแล้วก็เขียน27 27 55นะฮะ วัดบ้านไร่ อันนี้เป็นเหรียญเจ้าสัวนะฮะหลวงพ่อคูณรุ่นเหลือกินเหลือใช้ เสา5คูณทวีครับ คง5เบิ้ลนะครับ ก็เลยเป็น ครับผม เช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราโพสต์ในแต่ละวันทุกๆวันครับ และขอขอบคุณเช่นเคยครับสำหรับผู้ที่กดติดตามและรับชม ช่องพระเครื่องไทยมาโดยตลอดนะครับ มีความคิดเห็นเพิ่มเติมความคิดเห็นแตกต่างอันนี้ใช่อันนั้นไม่ใช่อะไรยังไงอย่างเงี้ยฮะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะฮะ ก็เหมือนเพื่อนกันนะครับ ก็เรารีวิวพระในแต่ละวันทุกๆวันนะครับวันละ1องค์ ข้อมูลมากบ้างน้อยบ้างก็เท่าที่จะมีความสามารถหาได้ครับ ก็คือแล้วนอกนั้นก็คือต้องอาศัยพี่ๆน้องๆเพื่อนๆใน FC ของเราครับนะฮะมาช่วย เหลือให้ผมได้มีความรู้มากขึ้นไปด้วยกันนะครับ ก็ อาจจะมี พี่น้องๆเพื่อนๆใหม่ๆเข้ามาแล้ว ยังไม่ทราบต่างๆนะฮะก็ลองไล่ดูได้ครับ เราลงมา วันละ1องค์นะครับมาโดยตลอดลองไล่ดูเผื่อมีองค์ใดตรงกัน นะครับ แล้วก็รุ่นหรือว่าข้อมูลผมได้มามากพอก็จะได้เป็นความรู้ให้กับเพื่อนพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะฮะ หรือถ้าน้อยไปแล้วท่านทราบมากกว่าท่านคอมเมนต์มาผมจะได้เก็บไว้เป็นข้อมูลนะฮะเป็นความรู้ ประดับตัวผมเองไปอีกนะฮะเพิ่มข้อมูลให้ตัวเอง ขอบคุณมากนะครับ